ครับสวัสดีครับร้านเรืองชัยมอเตอร์ครับพบกันอีกครั้งนะครับกับเซลปิยะครับ ครับวันนี้นะครับมาจัดส่งรถไถนิวฮอลแลนด์ รุ่น TT 4.55 มือ2นะครับ วันนี้ครับส่งมอบ รถไถแล้ว คุณแม่ได้เอารถมาลง ไล่เลยนะครับวันนี้ใส่เครื่องปลูกของเป็นเครื่องของปลูกอ้อยนะครับวันนี้ ครับผมตอนนี้ กำลังลองอยู่ครับ รถมือสองมีการรับประกันให้ทุกคันนะครับสำหรับลูกค้าที่ ออกรถไถผ่านร้านเรืองชัยมอเตอร์ของเรานะครับ ใส่เครื่องปลูกอยู่นะครับตอนนี้ครับ ตอนนี้กำลังเอาพันอ้อยนะครับขึ้นกับเครื่องนะครับ เสียงนิ่งมากครับคันนี้ครับ ใช้งานไปอยู่ที่ 1,900 กว่าชั่วโมงนะครับคันนี้ครับ ครับคุณพ่อบอกว่าถ่ายคนปลูกอ้อยด้วยนะครับผม นี่ครับใส่เครื่องปลูกครับ โรงงานจริงนะครับขายจริงครับโรงงานจริงครับรถมือสองกับทางร้านเรืองชัยมอเตอร์ครับ มีการรับประกันให้นะครับรถมือสองทุกคันครับทุกรุ่นนะครับสำหรับรถมือสองกับทางร้าน ลองหน้างานกันเลยทีเดียวครับวันนี้ครับ ครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจ รถไถมือหนึ่งไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งหรือมือสองนะครับ สามารถโทรสอบถามหรือว่า เข้ามาดูร้านที่ร้านได้เลยนะครับอยู่ร้านเรืองชัยมอเตอร์ สาขาสำนักงานใหญ่นะครับอยู่อำเภอวาปีปทุมนะครับของเราก็จะมี อยู่ 2 สาขาก็คือจะเป็นของมหาสารคามกับ บ้านด่านบุรีรัมย์นะครับ ลูกค้าครับ ครับถ้าหากลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อตามเบอร์โทรได้นะครับ 091 ครับ 065 9271 นะครับ 091 065 9271 นะครับ เซลปิยะร้านเรืองชัยมอเตอร์ สวัสดีครับ